เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเค เรามาต่อกันที่ข้อ ห้าสิบเจ็ด เนาะ ข้อนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของที่เป็นรูปภาพ สาม รูปเนาะ เรื่องที่มีลูกน้องคุยกับบอสเรื่องของการทำโยคะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูข้อ ห้าสิบเจ็ด เขาบอกว่า Bumstead suggest that his boss ควรจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง อ่ะ Bumstead เนี่ยก็คือผู้ชายคนนี้เนาะ คนที่กำลังทำโยคะอยู่ เขาเนี่ยแนะนำบอสของเขาก็คืออีกคนหนึ่งที่เขาคุยด้วยเนาะว่าอะไร อ่ะแล้วก็มาดู choice กัน ข้อแรก avoid doing a headstand avoid เนี่ยก็คือเลี่ยงเนาะ เลี่ยงไม่ทำอะไรเงี้ย ก็คือควรจะเลี่ยงการทำ headstand ก็คือที่เขาทำอยู่เนาะที่เป็นโยคะแบบเอาหัวเอากลับหัวลงมา อ่ะก็บอสไม่ควรจะทำประมาณนี้ ข้อที่สองให้ take a break พัก แล้วก็มาทำโยคะนะ อ่ะข้อที่สาม take a regular break regular เนี่ยก็คือเหมือนแบบโดยทั่วไปอ่ะ ก็คือให้แบบเอ่อไปเบรกโดยทั่วๆไปบ้างนะแบบแบบว่าหาเวลาไปเบรกบ้างนะประมาณนี้ อ่ะข้อที่สี่ก็คือ take a yoga class ไปหาคลาสเรียนโยคะประมาณเนี้ย แล้วก็ข้อที่ห้า spend more time doing yoga ให้บอสเนี่ยแบบว่าหาเวลาที่จะไปทำโยคะเอ่อเพิ่มมากขึ้นนะอะไรประมาณนี้ อ่ะเราควรจะเลือกข้อไหน ในที่นี้เนี่ยเหตุการณ์มันก็คือว่าบอสเดินมาเจอเด็กผู้ชายคนนี้ถูกไหมแล้วก็ผู้ชายคนนี้กำลังทำโยคะอยู่ แล้วก็มาดูรูปที่สองเขาบอกว่า um, you should give it a try ก็คือบอกบอสว่า เอ้ยบอสลองมาทำดูไหมอะไรเงี้ย ควรจะมาลองทำดูนะ เพราะฉะนั้นข้อแรกเลี่ยงการทำก็คงจะไม่ใช่เนาะ มันตรงกันข้ามเลย ข้อที่สองให้แบบไปพักแล้วก็มาทำโยคะบ้างนะ อันนี้ก็พอเป็นไปได้เนาะ ก็เก็บเอาไว้ก่อน ข้อที่สามให้หาเวลาไปเบรกโดยทั่วไป อันนี้ก็ไม่ใช่เนาะนี่เขาชวนมาทำโยคะ ไม่ได้ชวนไปเบรก อ่า ส่วนข้อที่สี่ให้ไปเรียนโยคะ อันนี้ก็ดูจะเกินไปหน่อยเนาะ คือเขาบอกว่าให้มาลองทำเฉยๆ ไม่ได้ให้ไป take class เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เนาะ ส่วนข้อที่ห้า การที่เราจะบอกให้คนอื่นเนี่ยไป spend more time ก็คือเหมือนแบบให้ไปทำอะไรสักอย่างแบบใช้เวลาทำอันนั้นมากขึ้นนะ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยคือเขาบอกว่า เออ ให้ลองไปทำไม่ใช่ให้ใช้เวลาทำมากขึ้น การที่เราจะบอกว่าให้ใช้เวลาทำมากขึ้นเนี่ยก็คือเหมือนเขาทำอยู่แล้วอะแต่ว่าเขาจะทำด้วยเวลาที่สั้นเกินไป แล้วก็บอกว่าโอเค ให้เราใช้เวลาให้เขาใช้เวลากับอันนั้นมากขึ้นนะ แต่ในที่นี้เนี่ยคือเขายังไม่ได้ทำเลย เราจะบอกเขาว่าให้ spend more time อะไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นก็ตัดทิ้ง ก็จะเหลือแค่ข้อ สอง ที่ถูกต้องที่สุดก็คือ take a break and do yoga ก็หาเวลาไปพักแล้วก็ทำโยคะบ้างนะ อ่ะ เรามาสรุปข้อนี้กัน ข้อนี้เนี่ยมันเป็นข้อ picture ถูกไหมแบบเป็นการ์ตูนให้อ่าน story ซึ่งพี่ก็บอกว่าโอเคให้เราอ่าน story อ่ะตั้งแต่แรกเลยก่อนที่เราจะเริ่มทำโจทย์ทั้งหมดเนาะให้จบก่อนให้เราเข้าใจเนื้อเรื่องก่อน แล้วเราก็มาดูโจทย์ คราวนี้ข้อนี้อ่ะเขาพูดว่าเขาถามว่าบัมสเตนเนี่ยเขาแนะนำบอสของเขาว่าอะไร พอเราเข้าใจเราพอเข้าใจเนื้อเรื่องอยู่แล้วเนาะว่าโอเคเขาแนะนำให้มันทำโยคะถูกไหมเพราะว่าเขากำลังทำอยู่ เราก็มาดู choice กัน ข้อแรกให้เลี่ยงก็ไม่ใช่เนาะข้อนี้ข้อที่ สาม ให้ไปเบรกโดยทั่วไปก็ไม่ใช่เนาะเขาชวนมาทำโยคะ ข้อที่ สี่เนี่ยให้ไปเรียนเลยนี่ก็ดูจะแบบ over เกินไปเนาะส่วนข้อที่ ห้า spend more time การที่เขาให้ใช้เวลามากขึ้นเนี่ยแปลว่าเขาทำอยู่แล้ว แต่ว่าให้ใช้เวลามากขึ้น แต่ว่าในที่นี้เนี่ยบอสไม่ได้ทำเลยเนาะ เพราะฉะนั้นก็บอก spend more time ไม่ได้ ก็ถูกที่สุดก็คือข้อ สอง เนาะ ให้ไปหาเวลาพักแล้วก็มาทำโยคะบ้างนะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กดปุ่มกระดิ่งให้ดังกรุงกรุงกริ๊งกริ๊งตอนความรู้เรื่องใหม่มา ไหนล่ะปุ่มกระดิ่ง โหเจอแล้ว เย้ กดสิคะ